ห้อง All Team เปลี่ยนตัวเราไปหลายอย่างจริงๆค่ะ ข้อแรกก็คือเปลี่ยนความคิด ความคิดที่ว่าคนเราจะต้องทำงานไปตลอดชีวิตนะถึงจะมีเงินใช้ แต่ห้องนี้กำลังจะบอกเราว่า เราไม่จำเป็นต้องทำงานตลอดไปนะ ถ้าเราสร้าง passive income เป็น ข้อ 2 ห้องนี้เปลี่ยนความเชื่อค่ะ ถ้าหากว่าเราไม่มีเงินหลัก 10 ล้าน100 ล้าน เพื่อไปสร้าง passive income หลักแสนได้เนี่ย เราจะมีโอกาสเข้าถึงรายได้ที่ไม่ต้องทำงานได้ยังไง แต่ MGM กำลังจะพาเราสร้างสิ่งเหล่านี้จากประกันภัยที่เราซื้อใช้เอง ด้วยเงินเริ่มต้น 200 บาท และมีสถิติยืนยันมากมายว่าการขยายสมาชิกจะทำให้ผู้บริโภคเนี่ยได้รับประโยชน์สูงสุด นี่จึงเป็นเหตุผลให้ธุรกิจเติบโตแบบไม่หยุด มีรายได้และมีมรดกที่ยั่งยืน ส่วนการทำธุรกิจแบบเป็นนักขาย ธุรกิจจะโตได้แค่เท่าที่แรงที่เรามีค่ะ จะเป็นการได้เงินก้อนใหญ่มากๆในช่วงหนึ่ง แต่ว่าเป็นตลาดที่ไม่ยั่งยืน 3. ทำให้เราเปลี่ยนวิธีการค่ะ จากเดิมที่เราทำงานที่เป็น Active Income นะคะ เป็นงานที่เรียกว่าทำแค่เพื่อวันนี้เท่านั้นค่ะ เราจำเป็นที่จะต้องมีงานที่ให้ Passive Income คู่กันไป จะเป็นการสร้างเพื่อวันข้างหน้าไปพร้อมๆกัน โดยเริ่มจากการแบ่งเวลาเรียนรู้ทำจริงแล้วก็สะสมความสำเร็จ 4. เปลี่ยนมุมมอง คนเราไม่ต้องเก่งค่ะ แล้วค่อยมาห้องนี้ ฉันต้องสำเร็จก่อน ฉันต้องเก่งเรื่องนั้นเรื่องนี้ก่อน แล้วค่อยมาสอนมาแชร์ความสำเร็จ ถึงจะเข้าห้องนี้ได้ จริงๆแล้วอยากให้เปลี่ยนมุมมองว่า การเข้ามาห้องนี้ต่างหากล่ะ จะทำให้คุณเก่ง โดยห้องนี้เปิดโอกาสให้ทุกคนได้มาฝึกนะคะ พูดแผน พูดถึงเรื่องการชำระเงิน พูดถึงเรื่อง 724 พูดถึงเรื่องผลิตภัณฑ์ การเรียนเนี่ยอาจจะทำให้เราได้รู้ แต่ว่าการสอน การ present เนี่ยจะทำให้เราเก่งขึ้น ในเรื่องเรื่องนั้นไปอีกแบบหลายเลเวลเลย และเรื่องที่ 5 นะคะ เปลี่ยนคำพูดเดิมๆค่ะ ปกติวันจันทร์เนี่ยจะเป็นวันที่คนทำงานเนี่ยทำใจลำบากมากเลยที่จะต้องตื่นขึ้นมาทำงานนะคะ แต่ว่าเป็นวันที่เราอยากจะเข้าห้องเรียนค่ะ เพื่อมาค้นคว้าหาวิธีสร้างสินทรัพย์ เพื่อวันข้างหน้าให้ตัวเราเอง เพื่อมาเอาความรู้ในห้องนี้ไปบอกต่อทีมงานให้เขาเติบโต เมื่อเรามี passive มากพอแล้ว วันหนึ่งเราอาจจะเปลี่ยนคำพูดยอดฮิตว่าฉันเปลี่ยนวันจันทร์เนี่ยมาเป็นคำว่าขอบคุณวันจันทร์ก็ได้ นี่คือเรื่องราวทั้งหมดจาก Zoom All Team วันจันทร์ที่ 26 ธันวา 2022 นะคะ อยากอ่านเพิ่มเติมเนื้อหาทั้งหมดก็ติดตามได้ในเพจ Boom Zoom All Team ตอนนี้มี 500 คอนเทนต์แล้วนะคะ ห้องสมุดใหญ่ๆ มีไว้สำหรับทุกคน ขอบคุณค่ะ